ลงทุนแบบไหนกำไรสุดๆบางคนอาจจะไปลงทุนเรื่องหุ้นเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะอีกมากมายกำไรเนี่ยจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับต้นทุน ลงทุนในยุคนี้รู้ไหมว่าลงทุนแบบไหนกำไรสุดๆคนอาจจะลงทุนทำธุรกิจขนาดใหญ่กลางเล็กทุกอย่างก็ล้วนแต่ย่อมมีความเสี่ยงเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะไปลงทุนเรื่องหุ้นเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะอีกมากมายรวมถึงการลงทุนสร้างตัวตนนะคะสร้างตัวเองบนโลกออนไลน์หรือว่าทำคอร์สสอนออนไลน์ทุกอย่างก็คือการลงทุนเพียงแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันการลงทุนแน่นอนสิ่งที่ทุกคนต้องการมันก็คือเรื่องของผลกำไรผลกำไรเนี่ยจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เราได้ลงไปแล้วรวมถึงบางธุรกิจหรือว่าหลายๆธุรกิจบอกตรงๆว่าปัจจุบันมันก็ต้องอาจจะเกี่ยวข้องกับสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าสังคมการเมืองต่างๆอย่างยุคโรคระบาดนะคะอย่างโควิด -19 เป็นผลกระทบที่ทำให้พวกเราหลายๆคนเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ได้เห็นผลกระทบที่ชัดเจนหลายคนอาจจะได้ผลกระทบบ้างหรือบางคนอาจจะไม่ได้ผลกระทบเลยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่การเตรียมตัวถ้าทำต่อเนื่องเนี่ยเขาเรียกว่าการขาดทุนหรือว่าผลกระทบมันก็จะน้อยลงแต่ครูบีบีวันนี้มีหนึ่งการลงทุนที่ทำให้มีแต่ผลกำไรงอกงามแล้วก็งอกเงยได้ต่อเนื่องเลยทีเดียวสิ่งที่สำคัญนะคะการที่ลงทุนแบบนี้แล้วได้ผลกำไรนั่นก็คือการลงทุนกับสุขภาพนะคะกับสุขภาพของตัวเราเองนั่นแหละบางทีฟังเอ๊ะใครๆก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนู่นนี่นั่นและสุขภาพเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ผลกำไรยังไงง่ายๆนะสุขภาพเนี่ยเป็นเหมือนทรัพย์สมบัตินะคะอันล้ำค่าแล้วก็เป็นเครื่องจักรผลิตเงินเลยทีเดียวนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญและลงทุนในด้านสุขภาพมาถ้าพวกเราตระหนักแล้วก็ลงทุนด้านนี้นะคะให้ความสำคัญกับสุขภาพต่อให้เจอวิกฤตของโรคระบาดหลายคนก็จะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ผ่านมันไปได้อย่างรวดเร็วแต่เป็นเพราะเราเนี่ยใส่ใจกับเรื่องอื่นๆมากเกินไปเรื่องกับวัตถุมากเกินไปจนไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองพอภูมิต้านทานเราต่ำเราก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อหรือรับเชื้อกันได้อย่างง่ายดายนะคะแล้วก็ไม่ได้ดูแลใส่ใจในเรื่องนี้แต่ถ้าคนที่ลงทุนด้านสุขภาพเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันและก็รู้จักวิธีการที่จะใส่ใจทรัพย์สมบัติชิ้นนี้ยังไงบ้างและสามารถสร้างมูลค่าเมื่อร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมีสุขภาพที่แข็งแรงมันก็จะมีพลังงานหล่อเลี้ยงและสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่ต้องการบนโลกใบนี้ให้เกิดความสำเร็จแล้วก็ผลิตเงินจำนวนมากบางคนเป็นเศรษฐีนะคะและเจ็บไข้ได้ป่วยธุรกิจต้องหยุดชะงักเลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยการผลิตเงินมันก็หายไปบางคนเนี่ยถึงขนาดแบบล้มละลายเพราะสุขภาพพังเลยทีเดียวฉะนั้นเห็นความสำคัญของสุขภาพกันแล้วหรือยังที่วันนี้พวกเราจะต้องลงทุนอย่างจริงจัง และในโลกยุคปัจจุบันใครที่รู้เทคนิคในการลงทุนด้านสุขภาพให้แข็งแรงก็สามารถสร้างเม็ดเงินมาเป็นโค้ชมาเป็นครูสอนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการให้องค์ความรู้แบบฟรีๆกัน หรือว่าแบบสร้างรายได้กันได้เลยทีเดียว ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเทคนิคง่ายๆเลยที่พวกเราหลายคนควรจะใส่ใจนะคะ การลงทุนกับสุขภาพมันคือทรัพย์สินที่ยั่งยืนและยาวนานทำให้คนสามารถผลิตเงินสร้างฐานะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเราไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว ลองหันมาใส่ใจและเริ่มลงทุนกับสุขภาพอย่างจริงจังนะคะ พบกันในครั้งต่อไปกับครูบีบีธนัฎฐาไชยวงศ์วัฒน์ค่ะ อย่าลืมลงทุนสุขภาพกันเยอะๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย